สภาพป่าชายเลนของชุมชนบ้านคลองโคนที่อุดมสมบูรณ์อย่างที่เห็นในปัจจุบัน อดีตเคยถูกบุกรุกทำลายพื้นที่เพื่อทำนากุ้ง และใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ จนอยู่ในสภาพที่เสื่อมโทรมเสียหาย ชาวบ้านที่อาศัยป่าชายเลนเพื่อดำรงชีพ ก็ต้องอพยพไปทำงานนอกพื้นที่ แต่ด้วยความร่วมมือร่วมใจกันอย่างเข้มแข็งของชุมชน และการสนับสนุนจากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ที่ได้นำต้นกล้าป่าชายเลนมาให้ชาวบ้านปลูกเสริมในพื้นที่ป่าที่เสื่อมโทรม พร้อมทั้งส่งเสริมให้ชาวบ้านเห็นความสำคัญของป่าชายเลน และมีการจัดทำแนวเขตป่าชายเลนในพื้นที่ชุมชน เพื่อป้องกันการบุกรุกทำให้ในวันนี้ชุมชนสามารถขยายพื้นที่ป่าชายเลนได้ถึง ห้าพัน ไร่
เริ่มแรกอะกุ้งหอยปูปลาของโคนไม่มีหรอกชาวบ้านทิ้งบ้านไปไปอยู่เพชรบุรีบ้างอยู่สมุทรสาครบ้างบางคนเราไม่มีป่าป่าก็หมดไปสัตว์น้ำก็หายไปจนกระทั่งเริ่มปลูกป่าชายเลนสัตว์น้ำกลับมาเราก็มีรายได้เพิ่มขึ้นชาวบ้านก็ไม่ไปจากบ้านแล้วถ้าทางศูนย์ทชไม่มาช่วยเรื่องฟื้นฟูป่านะของเราก็คงจะเหมือนเดิมเผอิญโชคดีมีหน่วยงานข้าราชการมาช่วยเหลือ ต้องขอขอบคุณทชนะที่ให้ความช่วยเหลือชุมชนถามว่าช่วยเหลือแบบไหนชุมชนอยากได้ต้นกล้าไม้ไปปลูกทชก็ช่วยเหลือให้กล้าไม้ไปปลูกถ้าไม่ทชช่วยเราก็ยังไม่มีกล้าไม้เพราะกล้าไม้เราเพาะก็ไม่เคยขึ้น
ชุมชนบ้านคลองโคนจึงนับเป็นอีกหนึ่งต้นแบบของความสำเร็จในการฟื้นฟูป่าชายเลน ซึ่งเกิดจากการมีส่วนร่วมที่เข้มแข็งของชุมชนอย่างแท้จริง